สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่นิ่ง เงียบห่างกันไป ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับขอดูพลังงานพื้นดวงชะตาสิบใบของชาวธาตุน้ำนะครับเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ King of Swords ราชาแห่งสายลมนะครับเป็นไพ่พลังงานของคนที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกคนที่เข้มแข็งกับความรู้สึกในตัวของตัวเองครับเป็นพลังงานของการที่เราเหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะอ่าเป็นไพ่พลังงานของสิบดาบความเจ็บความเศร้าความเสียใจการโดนทิ่มแทงการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของความเจ็บ ความผิดหวังอยู่นะเป็นไพ่พลังงานของ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้เป็นพลังงานของครอบครัววันเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันมีคนที่คิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยเป็นครอบเป็นครัวคิดถึงวันเวลาดีๆที่เราเคยมีอนาคตต่างฝ่ายต่างมองถึงอนาคตไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานของ เก้าเหรียญกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองมีความโดดเด่นในตัวของตัวเองความมีเสน่ห์ความมีอิสระในสิ่งที่คุณอยากทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่พระนี่เป็นพลังงานของการมีสติในทุกๆวันนะเป็นพลังงานของการไหว้พระพระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือ ฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการตื่นรู้ บางอย่างในตัวของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของการที่ The Lover เนี่ยห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักความมีเสน่ห์ในตัวของคุณ หรือมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่ดึงเราไปอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าความรักที่เป็นมือที่สามเป็นพลังงานของการรับรู้ความจริงความชัดเจน เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมีพลังงานของอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาคุณจะสามารถฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาไปด้วยความจริงและชัดเจนกับตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของสามถ้วยในความคิดอาจที่จะมีพลังงานของความ ไม่เติมเต็มนะ เป็นพลังงานของของ third party ยังอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าในช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะมองถึงอนาคต อนาคตมีพลังงานของ King of Wands ราชาแห่งไฟนะครับ เป็นไพ่พลังงานของคนที่มุ่งมั่น คนที่ตั้งใจ คนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในอาชีพที่คุณทำอยู่นะ เป็นพลังงานของความขยันและความมุ่งมั่นของคุณนะครับ The Sun ความสุข ความสมหวัง การประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจ เป็นพลังงานของความโดดเด่น เป็นพลังงานของความมีชื่อเสียงนะคน The Sun เนี่ยเป็นพลังงานของการที่เรามีความสุขที่อยู่กับตัวเองก็ได้ เป็นพลังงานของความสดใสความร่าเริงในรอยยิ้มของคุณในความที่โฟกัสถึงเรื่องความหวังความตั้งใจในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่ การที่เกิดใหม่ การให้โอกาสกับตัวของตัวเองเป็นครั้งที่สอง การเปิดโอกาส การหาทางเลือกใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่ตัวของคุณนะครับ เป็นโอกาสและทางเลือกของคุณ เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ หรือให้โอกาสกับตัวของเราเอง เป็นครั้งที่สองนะครับ เป็นพลังงานของมรดกทรัพย์สิน ความมั่นคง ความคงอยู่ มีพลังงานแห่งการที่มองถึงอนาคต เกี่ยวกับเรื่องการเงินการสร้างรากฐานให้กับตัวของตัวเอง เป็นพลังงานของมรดกและทรัพย์สินที่เพิ่มพูนของคุณนะครับ เป็นไพ่ของเจอร่า เป็นไพ่พลังงานแห่งการกำเนิดใหม่ พลังงานแห่งการที่ พลังงานของชีวิตการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาตินะ ที่จะเป็นจินตนาการต่างๆของคุณ ความฝัน ความหวังข้างหน้าในอนาคตของเรานะครับ ความฝัน ในสิ่งที่เราอาจที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับ มันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะ เป็นไพ่พลังงานแห่งการ การที่เราจะชัดเจนกับความรู้สึกเป็นพลังงานของเซลติคอสสิบใบนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันต่ออุปสรรค ความพยายาม ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็งในตัวของตัวของคุณนะ เป็นไพ่พลังงานของการที่อาจที่จะเคยผิดหวัง อาจที่จะเคยผิดหวังกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งที่เราหวังไว้ แต่การที่เข้มแข็งกับตัวของเราเอง การมองถึงอนาคตข้างหน้าของเรา ในสิ่งใหม่ๆ ในโอกาสใหม่ๆของเราแล้ว อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่ ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวของเรานะครับ มีพลังงานแห่งการจับได้ การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังไปแล้ว นะ อาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการจับได้กับความรู้สึกที่ มีคนที่เอามือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับ อขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย เป็นพลังงานแห่งการ การที่เราอาจที่จะคิด คิดย้อนกลับไปในอดีตว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับเรากับสิ่งที่ เราทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งอะทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอะไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราอาจที่จะนิ่งให้กับตัวของเราเองมีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์การตื่นรู้การมีสติในตัวของตัวเอง เป็นไพ่พลังงานของแรงอธิษฐานคำขอพร นะอาจที่จะเป็นพลังงานของการแอบสืบแอบส่องความพยายามความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมานะเป็นพลังงานของความหนักเหนื่อยทุ่มเทเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทมีคนที่ดื้อมีคนที่รั้นกับอาจที่จะเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของการที่เราจะฝ่าฟันต่ออุปสรรคชัดเจนกับความรู้สึกความเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะครับการกลับมารักตัวของตัวเองการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ตัวของคุณมีพลังงานความน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้เป็นไพ่แห่งการที่มองหันหลังย้อนกลับมากับอดีตที่ผ่านมามันมีพลังงานความผิดหวังความเศร้าอยู่กับความรู้สึกต่างๆของคุณคุณจะ มองไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันคุณกะที่จะพยายามประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันและกันก็ได้ทำให้ความรู้สึกของเรามันเสียไปก็ได้นะเป็นคนที่อาจที่จะใช้คำพูดรุนแรงต่อกันนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่เราทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียวไม่เคยหันกลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่เราดูแลในวันเวลาที่เราเอาใจใส่ในวันเวลาที่เราอาจที่จะหลุดพ้นเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองแล้ว Page of Wands เด็กถือไม้เท้าเป็นพลังงานการเริ่มต้นเส้นทางของเราโอกาสใหม่ๆของเรานะครับเป็นพลังงานของการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันกับสิ่งที่ให้ไปนะเป็นพลังงานของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่รับข้าราชการก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตข้างหน้าของคุณก็ได้ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะเป็นพลังงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นโอกาสดีๆที่ตัวของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานของความสดใสความร่าเริงถ้ามีพลังงานของการที่ ความพยายามของคุณอ่ะอาจที่จะเป็นพลังงานการที่คุณให้เท่าไหร่เติมเต็มเขาเท่าไหร่ ทุ่มเทเท่าไหร่ดูแลเท่าไหร่ สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความหลอกลวงและความ เสียใจในความรู้สึกนะครับ The Star การปล่อยกับความรู้สึกชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เป็นพลังงานของความโดดเด่นในตัวของตัวเองแสงดาวแห่งศรัทธาออร่าแห่งความสุขออร่าแห่งความสมหวัง อาจที่จะเทปัญหาความทุกข์ความเศร้าความเสียใจลงสายน้ำไปแล้วก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นตัวเองกับความรู้สึกอาจที่จะเคลียร์พลังงานแห่งการปิดกั้นตัวเองเปิดโอกาสการมองไปข้างหน้าของเราการมองถึงปัจจุบันนะอาจที่จะเป็นพลังงานการมองถึงปัจจุบัน การเปิดโอกาสใหม่ๆความรู้สึกที่มันเคยผิดหวังความรู้สึกที่มันเคยเศร้ามันเคยเสียใจมันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกที่เคยโดนทิ่มแทงหัวใจกันละกันนะครับการดูแลตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเอง Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์นิ่งความนิ่งอยู่ในบัลลังก์การโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าที่เพิ่มพูนของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการชัดเจนกับความรู้สึกโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะ นะอ่าอีกมือหนึ่งก็พร้อมที่ตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะ move on สู่เส้นทางของเรากับปัญหาปัญหาบางอย่างอาจที่จะต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ ปัญหาบางอย่างอาจที่จะต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะอาจที่จะมีพลังงานของของอดีตที่ผ่านมาคุณอาจเข้มแข็งความอยู่ในบัลลังก์ของเราการโฟกัสถึงเรื่องของเราการฝ่าฟันต่ออุปสรรคและการเผชิญหน้าต่อความเป็นจริงและความเป็นไปในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานของอาจที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจพบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับอาจที่จะมีพลังงานของอนาคตอาอาจที่จะพบเจอคู่คนที่ใช่นะ ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับอ่าตอนนี้ตอนนี้คนที่ เคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่ ทุ่มเทกับงานของเขานะอาจที่จะเป็นพลังงานของการทุ่มเทกับงานการฝ่าฟันต่ออุปสรรคการที่เขาอาจที่จะสร้างรากฐานให้กับอนาคตของเขาเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานความทุ่มเทและความพยายามในตัวของเขาก็ได้นะครับ ขอดูไพ่พลังงานปัจจุบันนะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Hangman มีคนที่คิดถึงนะหรือเป็นพลังงานของเขานะอาจที่จะเป็นพลังงานของเขาที่จะต้องเป็นฝ่ายทุกข์ คิดถึงวันเวลาที่ไม่มีกันคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขามีพลังงานของความคิด ที่ยัง เอาความคิด ยังลืมกันไม่ได้ก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันไปข้างหน้าโอกาสและทางเลือกของเขาเป็นพลังงานของความไม่ได้ดั่งใจสี่ถ้วยอาจที่จะเป็นพลังงานของความเบื่อของเขาหรือเขาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้อย่างที่เขาหวังไว้ก็ได้นะ โอกาสใหม่ๆโอกาสและทางเลือกต่างๆของเขาก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ เดวิลนะการพันธนาการความลุ่มหลงความรักความโลภความโกรธความหลงนะเป็นพลังงานของไพ่เดวิลเนี่ยเป็นพลังงานของการที่เขาอาจที่จะ มีพลังงานของความเจ้าชู้อยู่หรือมีพลังงานความลุ่มหลง ของเขาอยู่ก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้ให้สถานะแก่เราคิดแต่ถึงแต่เรื่องของตัวเองนะก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ King of ครับเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือมีพลังงานของคนที่อาจที่จะ มีการกลับมามีสติที่ตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่จะต้องทุกข์กับความเจ็บปวดกับความรู้สึกอยากกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานของ Judgment ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้จะได้ผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะเป็นพลังงานของการที่เขาอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณอตอนนี้เขาอาจที่จะเหนื่อยกับการฝ่าฟันต่ออุปสรรค และสิ่งต่างๆของเขาอยู่นะ กับปัญหาที่เข้ามาตอนนี้ของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของสิบเหรียญเขาอาจที่จะหวังถึงอนาคตการที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น เงินทองที่เพิ่มพูนของเขาก็ได้นะ เป็นไพ่ของสามถ้วยอ่าตอนนี้เขาอาจที่จะเลือกเลือกอยู่ก็ได้นะ เลือกอยู่ เลือกกับความรู้สึก เพราะมันไม่ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขา ยังตัดสินใจบางอย่างในตัวของเขาไม่ได้ แต่ตอนนี้เขารู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วอยากกลับเข้ามาขอโอกาส แต่มันมีพลังงานของ King of Swords เนี่ยกลัวคุณที่จะไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่า การกลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาเคลียร์กับความรู้สึก ซึ่งกันและกันอีกก็ได้นะ เป็นพลังงานของการที่เลิกลาการหย่าร้างการมีอีโก้ใส่กันทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นการเลิกลาการจบออกมา The Moon เป็นไพ่พลังงานของเส้นทางและทางเลือกต่างๆของคุณ เป็นพลังงานของความคิดถึงนะ เขาอาจที่จะมีพลังงานความคิดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยทำร่วมกัน วันเวลาดีๆ ที่เราเคยวางแบบแผนวางเป้าหมายในอนาคต มองถึงอนาคตข้างหน้าด้วยกันก็ได้นะครับ เส้นทางแห่งชัยชนะ เส้นทางแห่งความประสบความสำเร็จนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เขาอาจที่จะเดินหน้ากลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่คุณจะไม่รีบร้อนและกับความรู้สึก คุณจะดูถึงการกระทำของเขา คุณจะดูถึงสิ่งต่างๆ ที่เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะอาที่จะมีพลังงานการกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึก ความทุ่มเทความพยายามและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคุณจะไม่รีบร้อนกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการดูแล การเอาใจใส่ตัวเอง การรักตัวเองมากขึ้น หรือมีพลังงานของเขาอาจที่จะช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของคนคนหนึ่งที่กำลังที่มีปัญหาเรื่องเงินก็ได้นะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่มีปัญหาเรื่องเงินของเขาอยู่ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่เคยดูแลเขา คนที่เคย support เขาก็ได้ Queen of Pentacles คนที่เคยดูแล คนที่เคยห่วงใย คนที่ดูแลทุกๆอย่าง เขาคิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยดูแลเขา คิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยเอาใจใส่เขา คิดถึงคนคนหนึ่งที่เคยทำเพื่อเขาด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณมีพลังงานของ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ เป็นพลังงานของคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ในความรู้สึกต่างๆ เป็นพลังงานของความของความเข้มแข็งนะ เป็นพลังงานของความที่คุณดูแลใครแล้วอ่ะ คุณพร้อมที่จะปกป้องดูแล และเอาใจใส่ และสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณไว้อาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เคยเจ้าชู้ เคยทำผิด เคยทำพลาดไป อาจที่จะกลับมามีสติบางอย่างในตัวของเขา The Tower การจับได้ ความรู้สึกที่มันพังมันก็ยังมีพลังงานความหวาดระแวง กับความรู้สึกกับคนคนหนึ่งอ่ะที่จะเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะดูถึงการกระทำของเขาซะมากกว่า เพราะกับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้เก้าเหรียญอาจที่จะเป็นพลังงานความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะ สิ่งดีๆที่มือของคุณโอกาสใหม่ๆที่คุณมือของคุณในสิ่งที่คุณทุ่มเทกับ ที่ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจที่จะทุ่มเทกับงานนะอาจที่จะทุ่มเทกับงานเงินเก็บ การที่มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมรดกต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เราสร้างด้วยตัวของเราเอง ในอนาคตของเราก็ได้นะครับมีพลังงานของคนที่ คิดถึงอยู่นะอ่า อ่าตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานของอ่าสำหรับคนโสดนะครับอาจที่จะมีพลังงานของ Judgment พรหมลิขิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่ อธิษฐานขอพรร่วมกันมานะเป็นพลังงานของคนที่มีอะไรคล้ายๆกันมีความพยายามที่ พอๆกันมีความทุ่มเทมีความขยันมีความมุ่งมั่นที่คล้ายๆกันเป็นพลังงานของการที่จะเข้ามาดูแลและคอยปกป้องกันและกันนะครับหรือมีพลังงานของคนที่ เคยทำให้เรา เงียบคนที่เงียบไปคนที่นิ่งไปนะอาจที่จะเป็นพลังงานของรู้ถึงผลแห่งการกระทำคิดถึงวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลตัวเองได้และคิดถึงวันเวลาที่คุณมีความสุขที่อยู่กับตัวเองรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขาอยากกลับเข้ามาขอ โอกาส การเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเคลียร์กับพลังงานของการที่เขาเคยหลงไปกับความรู้สึกที่มันลุ่มหลงความพันธนาการในเดวิลเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ อ่าที่จะเป็นพลังงานของความลุ่มหลงในเรื่อง ความเจ้าชู้ของเขาก็ได้นะครับการกลับมามีสติที่ตัวของเขาในวันเวลาที่เสียคุณไปในวันเวลาที่คุณเดินหน้าสู่เส้นทางของคุณในวันเวลาที่เราเข้มแข็งให้กับตัวของเราเองในวันเวลาที่เราดูแลและเอาใจใส่ตัวเองในวันเวลาที่เราอาจที่จะมีพลังงานของเป้าหมายใหม่ๆของเราเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสิ่งต่างๆที่เราหวังไว้สิ่งต่างๆที่เราฝันไว้ ในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะครับของชาวธาตุน้ำนะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นการยังมีเยื่อใยอยากกลับเข้ามาขอปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันในวันเวลาที่คุณอาจที่จะนิ่งในวันเวลาที่คุณเงียบมีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะเป็นพลังงานของก้าวไม้เท้าการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้ว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ ก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของเก้าเหรียญเนี่ยสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองความ ที่อาจที่จะเขาอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำเขาอาจตอนนี้เขาอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องผิดเจ็บเองผิดหวังในความรู้สึกของเขาก็ได้นะครับอยากกลับเข้ามา ในความรู้สึกกันและกันคิดมากคิดสับสนวกวนในความรู้สึกของเขาคิดทบทวนใน หัวใจของเขาก็ได้นะอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมากอยู่ตอนนี้ ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณยังไง อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ เดทจบเลิกลาเพราะไม่ไม่ไม่จบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเอง เป็นไพ่พลังงานของการรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิต เป็นไพ่พลังงานของการที่จบ ในความรู้สึกแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของเขาอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่รู้สึกถึง การกระทำของเขานะ เป็นพลังงานของ The Hermit นะ เป็นพลังงานของอ่าที่ช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งต่างๆที่เขาทำไว้กับเรา The Star ความสุขความสมหวัง แสงดาวแห่งศรัทธา จักรวาล แรงดึงดูดแห่งจักรวาลนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่ เขาอาจที่จะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ทุ่มเทเขาดีที่สุด ตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาอยากติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุย เคลียร์ในความรู้สึก จัสติกเป็นพลังงานของความยุติธรรมความเท่าเทียม เป็นไพ่พลังงานของคนที่อาจที่จะ ติดต่อกลับเข้ามานะพูดคุยกันสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสขอการคืนดีกับคุณนะครับ แต่คุณอาจที่จะนิ่งในความรู้สึกดูถึงการกระทำของเขาดูถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆของเขาก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพา คู่คนที่ เป็นศีลคู่คนที่มีศีลที่เสมอกัน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไป รอคนที่ใช่สำหรับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ดี เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณ เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดในหัวใจนะ ในวันเวลาที่คุณไม่ได้แคร์เขา ในวันเวลาที่คุณไม่ได้สนใจเขา ในตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ ทุกข์กับความรู้สึกนะ แอบสืบแอบส่องกันมา แอบมองมา อยากติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ความพยายามของเขา การเดินหน้าของเขา ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะเพจออฟครับ ที่จะเป็นพลังงานของการที่เขารู้รู้สึกตัวในความรู้สึกต่างๆ ไม่มีใครที่ทุ่มเทเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาคู่อธิษฐานคู่สัญญา เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะ คู่อธิษฐานคู่สัญญา ที่พร้อมที่จะมุ่งมั่นทุ่มเทในอนาคต ความหวังความฝัน ความตั้งใจไปด้วยกันนะ ของชาวธาตุน้ำนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำ ขอไพ่สรุปและแนะนำ เป็นไพ่ของสิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความเอาใจใส่หรือตอนนี้คุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องครอบครัวที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานของการที่ มีครอบครัวที่มีพ่อมีแม่มี ญาติก็ได้นะความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความที่ดูแลซึ่งกันและกันความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้ The Star ความสุขความสมหวังแรงดึงดูดพลังงานของการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองเป็นพลังงานของความโดดเด่นในตัวของตัวเองเป็นพลังงานของออร่าแห่งความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับการเลิกลาการหย่าร้างการตก จบกันออกมาการนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของตัวเองการที่เราอาจที่จะมองถึงทรัพย์สินเงินทองในอนาคตข้างหน้าของเราในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ความพยายามประคับประคอง ความชั่งใจในความรู้สึกความลังเลในความรู้สึกตอนนี้อาจที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ได้ความเข้มแข็งและความพยายาม ของตัวของคุณนะ ความเด็ดเดี่ยวและความเข้มแข็งนะครับเป็นไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้น โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวเองนะเป็นพลังงานของความทุ่มเท ความตั้งใจอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่ มีการที่เราทำงานเพื่อ สิ่งต่างๆของเราในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับอาจที่จะในอนาคตจะได้เจอพลังงานของไพ่คู่นะเป็นไพ่พลังงานของคนที่มีอะไรคล้ายๆกันคนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เคยผิดหวังมาเหมือนกันเคยเศร้าเคยผิดหวังในความรักมาเหมือนกันก็ได้นะเป็นไพ่ของเดวิลเป็นไพ่ของคนเก่าๆ เป็นไพ่ของ The World ไพ่เมเจอร์ไปสุดท้ายกับประสบการณ์ในการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่ผ่านมามันยังมีบาดแผลในหัวใจของคุณอยู่นะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณคือคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัว นะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือมีพลังงานของการที่เราเดินจากออกมากับความรู้สึกเริ่มต้นใหม่ๆให้กับตัวของเราเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นโอกาสแห่งพบเจอคู่ คนที่ใช่คู่คนที่เติมเต็มคู่ที่เหมาะสมกันคู่คนที่จะเกื้อหนุน เป็นพลังงานของการที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์คอยค้ำจุน กันและกันนะ คอยเกื้อกูลกันและกันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่ กันและกันนะอของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ